สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะช่วงนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินนะคะและจะบอกด้วยนะคะว่าสิ่งใดจะให้โชคให้ลาภกับท่านถ้ามีโชคมีลาภนะคะมารับฟังกันได้เลยค่ะในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนะคะราศีกุมช่วงนี้ท่านจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานนะคะบางท่านอาจจะจบจากการแก้ไขปัญหาฉะนั้นขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามเช่น กำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานให้ท่านคิดให้ดีๆนะคะ อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แต่ท่านใดที่กำลังหางานสมัครงานกำลังแบบ ลุ้นงานนะคะมีโอกาสที่จะได้งานทำ และจะเป็นสายงานเดิมๆที่ท่านเคยทำมา คนที่จะช่วยเหลือท่านได้ช่วงนี้คือคนที่เคยช่วยเหลือท่านในเรื่องของการงาน นะคะคนเก่าๆงานเก่าๆจะนำข่าวดีมาให้ท่านท่านจะจบจากปัญหาบางอย่างที่ท่านนั้นพยายามแก้ไขอยู่ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นบางท่านได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะมันจะมีเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นมีดวงได้งานมีดวงได้เริ่มโปรเจกต์มีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆซึ่งท่านอยากจะทำ นะคะมันจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกุมมีข่าวดีเกิดขึ้นจริงๆนะเนี่ยท่านใดที่กำลังลุ้นงานกำลังรอคอยงาน สิ่งนั้นล่ะค่ะ บางท่านนะคะจะข่าวนั้นจะเข้ามาและจะเป็นข่าวดีมากๆด้วย น่าอิจฉานะเนี่ยชาวราศีกุมดวงน่าอิจฉานะคะมันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นน่ะ ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จดีด้วย นะคะเพราะว่าการงานของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะคะงานประสบความสำเร็จท่านเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีคนรักและเมตตามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนด้วยนะ ช่วงนี้มันจะมีข่าวดีๆมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นกับท่านมีเรื่องน่ายินดีเข้ามานะคะผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินและการงานได้ดีและต่อมาสำหรับบางท่านนะคะจะได้หยิบจับโครงการโครงงานใหญ่ๆ มีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงาน แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้ระวังโดนแทงข้างหลังระวังคนที่ท่านไว้ใจ ระวังคนนินทาลับหลังระวังคนกลั่นแกล้งรังแกอย่าไว้ใจคนง่ายอย่าเชื่อใจคนอื่นมากนักและท่านจะได้พบเจอคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานานอาจจะได้พูดคุยติดต่อกับเพื่อนร่วมงานเก่าหัวหน้างานคนเก่าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าท่านทำมาค้าขายนะคะช่วงนี้ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาอุดหนุนหรือว่าสั่งซื้อสินค้าจากท่านหรือท่านอาจจะได้ออเดอร์เพิ่มจากลูกค้ารายเก่าก็ได้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทำงานเกี่ยวกับการ สมมุตินะคะ ท่านอาจจะขายผ้าห่อศพขายโลงศพ ขายวิตามินอาหารเสริม ช่วงนี้ท่านขายดีนะคะท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นพยายามพลิกแพลงการขายลดได้ลดแลกได้แลกลดแลกแจกแถมได้ให้ทำนะคะเพราะท่านจะขายดีมากๆช่วงนี้ในเรื่องของการเงินจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกุมมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินมีโชคลาภด้านการเงินค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังลุ้นเงินท่านอาจจะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใครเอาไว้หรืออาจจะ ท่านได้ยื่นเอกสารเรื่องการเงินเช่นเอกสารขอกู้ขอยืมยื่นเอกสารการ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถจะประสบความสำเร็จนะคะมันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ค่ะบอกได้เลยว่ามีข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนและสิ่งหนึ่งที่ท่านจะเกิดขึ้นกับท่านก็คือว่า ท่านมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ เช่น มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมานะคะได้แบบไม่คาดฝันด้วยนะจะมีเรื่อง ใช้คำว่าเซอร์ไพรส์เรื่องการเงินก็ได้หรือคนเก่าๆที่เคยให้เงินท่าน จะให้เงินท่านในช่วงนี้ก็เป็นไปได้พ่อค้าแม่ขายอย่างที่บอกเลยค่ะลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาอุดหนุนสินค้าจากท่านมันจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะชาวราศีกุมช่วงนี้มีดวงได้สิ่งของมีดวงได้สิ่งของราคาแพงๆอาจจะเป็นเครื่องประดับราคาแพงเช่นทองหรือบางท่านอาจจะได้ซื้อโทรศัพท์แบรนด์ดังๆนะคะหรือบางท่านอาจจะได้ซื้อ ข้าวของเครื่องใช้ซึ่งค่อนข้างที่จะมีราคาเพิ่มเข้ามาในบ้านเพิ่มเข้ามาในครอบครัวรายจ่ายของท่านช่วงนี้จะหมดเงินไปกับการให้ความสุขตัวเองและให้ความสุขกับคนในครอบครัวนะคะบางท่านอาจจะใช้จ่ายเงินไปกับบุตรหลานเดินทางท่องเที่ยวท่านจะได้ไปยังสถานที่เก่าๆที่ท่านเคยไปแต่ว่าไม่ได้ไปมานานจะได้พบเจอคนเก่าๆอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือว่าคนที่ท่านเคยรู้จักนะคะบางท่านช่วงนี้ถึงท่านไม่ติดต่อเข้าไปแต่เขาจะติดต่อท่านมาแต่ว่า รายจ่ายของท่านช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินไปกับบ้านและรถจริงๆนะเนี่ย ใช้จ่ายไปกับการเดินทางนะคะหรือไม่ก็จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับสุขภาพถ้าไม่ใช่รักษาสุขภาพก็ซื้อวิตามินอาหารเสริมฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเป็นของขวัญของฝากก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันปัญหาบางอย่างด้านการเงินจะได้รับการแก้ไขมีทางแก้ทางออกนะคะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแต่อยากให้ท่านระมัดระวังนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าใจดีกับคนอื่นมากนักเรื่องเงินเงินทองทองนะคะระวังคนหลอกยืมเงินระวังมิจฉาชีพ หลอกให้โอนเงินนะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมีคนให้สิ่งของมีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาให้มีคนเลี้ยงอาหารอร่อยอร่อยมีดวงได้ทานอาหารอร่อยที่ท่านไม่ได้ทานมานานหรือท่านอาจจะ มีโชคลาภแบบไม่คาดฝันอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนก็พออย่าใจดีมากนักนะช่วงนี้เนี่ยคนจะมีคนทำร้ายจิตใจท่านเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ท่านใดที่ค้าขาย ถ้าลูกค้าสั่งออเดอร์ท่านจะต้องเก็บค่ามัดจำจำนวนเยอะๆช่วงนี้นะคะ โดยภาพรวมอะไรจะให้โชคให้ลาภกับท่าน บ้านและรถจะให้โชคให้ลาภหรือบางท่านนะคะการเงินนี่แหละจะเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้แหละบ้านรถ เงินมีดวงได้เงินก้อนมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะคะอย่าใจดีมากนักให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองให้ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงินเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ